ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ วันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Lucky Neko แมวนรกของจริงเสียงเจียงมาแล้วจ้า <laughs> ก็ไปเล่นกันเลยนะทุกคน ช่วงนี้เสียงแหบมากงงกับตัวเองไม่ไหวนะ วันนี้รอเรนพกมา 3,000 เท่าเดิมเหมือนตอนบ่ายเลยนะ เนอไปไหนเนี่ย รอเรนเป็นคนทุกที่นะ อุ๊ย ซูชิแซลมอนสวย 150ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเล่นหรืออยากเล่นที่เดียวกับรอเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะโอ้โหแซลมอนสวยจริงๆเลยอุ้ย 3,600เลยเหรอ เวอร์หวาหมาเห่ามากตอนนี้งงไปเลยทุกคนแตกนอก 3,700โอ้โหเกินปุยมุ้ยอ่ะ ยังพูดไม่ทันจบเลยแล้วเมื่อกี้พูดอะไรอยู่ลืมไปหมดแล้วตกใจไม่ไหวนะ อุ้ยทุกคนใครที่ดูอยู่ อยากจะไปเล่นตามรีบกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนไอแมวนรกมันมาว่ะทุกคนดูดิ ไหลยับยับ บวกไม่เลิกมีอยู่จริงนะทุกคน สำหรับใครที่อยากเล่นสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลข65นะรอเล่นเล่นอยู่ที่นั่นที่เดียวนะทุกคนช่วงนี้ก็คือ ปักหลักอยู่ที่ Megagame 65นะถ้าแบบว่าโอ้มีที่ไหนให้เล่นอีกก็ เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะว่าที่ไหนเล่นเล่นแล้วจ่ายจริงนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูตอนนี้ก็คือยังเล่นอยู่ที่ Megagame 65อยู่เพราะว่าเล่นได้เขาก็จ่ายจริงนะ ก็สำหรับวันนี้เราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน โอ้โห พกมา 3,000 ตอนนี้แตกไปแล้ว 6,100 บาทกำไร 3,100 บาทนะทุกคน นี่ก็คือใช้กำไรเล่นอยู่ ได้เรื่องอยู่นะใครดูอยู่รีบๆไปตามไปเล่นได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูรอเล่นนะ รีบไปเล่นด่วนๆจ้าแมวมันแตกนะ ได้เรื่องนะทุกคนมาต้นเกมก็แตกนอกไปแล้ว 3,000 กว่าโคตรเอาอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้อะไรอ่ะลืมแล้วทุกคนโอ้ยช่วยด้วยจ้า สมองเบลอ <laughs> ทุกคน เพลงนี้เข้ามาในหัวเลยอ่ะ รอเรนจะพูดอะไรรอเรนลืมแล้ว sorry นะ เพราะว่าบางคนอุ๊ย คุยแมว แตกนอกอีกแล้ว บวกอีกพันเท่าไหร่เนี่ย 1,280นะทุกคนอุ้ย โหแต่ว่า มันยังไม่เงินมันนันยัง ทุกคน ไม่น่าจะชื่อช่องว่ารอเลนปั่นสล็อตนะไม่น่าจะตั้งชื่อว่าสล็อตรอเลนนะ น่าจะตั้งเป็นลิ้นพันปั่นสล็อตนะเพราะว่าลิ้นพันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ ทุกคนหรือว่าเราจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นลิ้นพันปั่นสล็อตดีทุกคน <laughs> ดีไหม เพราะว่าลิ้นเปี้ยลิ้นรัวมากตอนนี้ งงกับตัวเองเหมือนกัน รอเลนไม่เอาเอาเป็นลิ้นพันแล้วกันนะ ขออนุญาตคายลิ้นทิ้งสักครู่นะคนทุกคนจะได้ฟังรอเลนรู้เรื่อง คายทิ้งประมาณ10 รอบก็ยังพูดไม่รู้เรื่องนะไม่ได้เป็นที่ลิ้นนะเป็นที่รอเลนเองนี่แหละนะ งงมากแม่ โอ้โห 6,000 ไม่ขยับเลยว่ะทุกคน 6,000 ไม่ขยับเลยบอกตรงๆแมวมาหน่อยเหอะ ขอมาแบบเบิ่มๆอีกสักรอบได้ไหมล่ะ เนี่ยต้องโทษตาม free game อีกแล้วเวลาเล่นสล็อตเนี่ย free game หายตลอด free game หายตัวตลอดเป็นประจำที่1โน1เล่นได้ทั้งสิ้น ทุกคนว่ารอเลนเป็นปะ เป็นบ้านะไม่ได้เป็นโควิด เพราะว่าพูดไม่รู้เรื่อง ทุกคนได้ดูข่าวไอ้นี่ไหม ที่คน ที่ภูเก็ตหรอหรือที่ภาคใต้นี่แหละที่ไหนสักที่ <laughs> ที่ไหนสักที่นี่แหละทุกคนที่มีผู้หญิงเขาไปปีนรถ ambulance อะ ปังอยู่นะปีนได้ไงก่อน เขาไม่ร้อนหรออุ้ยโอ้โหแมวไม่มาเลยอะช็อตอย่างเมื่อกี้ เป็นไปได้อะทุกคน เหลือจะเชื่อ แต่เสียงรอเลนคือไม่ไหวอุ้ยลุ้นเข้า free game เข้าหน่อยเหอะ นี่แต่เล่นมายังไม่เข้าเลยนะโอ้โหก็ยังไม่เข้า ก็ทรงยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะ free game เนี่ย โอ้โห ไหลแต่ว่าไหลดีมากนะทุกคนแมวอะ ไหล แต่ไม่เข้า free game งงมาก10ไหลต่อไหลคิวต่อนะทุกคน ไหลต่อไหมเนี่ยเคไม่มาวะ นึกว่าจะไหลต่อ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนเป็นครั้งแรกนะรอเลนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเลนนะหรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเลนด้วยนะทุกคนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกคนเลยนะทุกผู้ทุกคนเลยจริงๆรอเลนไม่กัดกัดไม่ได้นะทุกคนช่วงนี้ฟันหักรอเลน ช่วงนี้ ก็แบบว่าก็คอมันแห้งอีกคอมันแห้งไปทั่วละ ไม่ใช่คอแห้ง เสียงแหบไม่ไหวช่วงนี้ทุกคน ไม่รู้ไปใช้เสียงกับอะไรมา ไปเป็นนักร้องมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสียงหายไปไหนไม่รู้ ไม่ชอบเลยทุกคนเสียงเหมือนทอมเลยอะ จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัทค่ะทุกคน ทุกคนว่าคนที่เขาเป็นแบบว่า สติไม่ดีเขามีความสุขปะ เราเรียนว่าเขาน่าจะมีความสุขมากๆเนาะแบบทำอะไรก็ไม่ต้องสนใจสายตาคนอื่นอะ หรือว่าเราเรียนจะ <laughs> ไม่เอา ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าไม่ต้องมาคิดมาเครียดกับเรื่องอื่นๆใดๆทั้งสิ้นในโลก ก็คือเดินเล่นอย่างเดียว แดดร้อนก็ไม่สน เพราะฉันจะเดิน เพิ่มเบ็ดไปเบ็ด100เลยละกัน เบ็ด50มัน ไม่ขยับสักทีนะ เนี่ย ช็อตที่ตัวแพงมาแมวไม่ออกมาให้คูณเลย เกมแมวมันก็เล่นได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าคนที่พกทุนมาน้อยนอเนน เปลี่ยนชื่อให้ตัวเองแล้วหนึ่งนะ รอเล่นแนะนำว่าให้เล่นเกมสาวทำดีกว่านะ เพราะว่าถ้ามันไหลใช่ไหม มันก็จะแบบเพิ่มตัวคูณให้แต่เกมแมวนรก ไอ้นรกเนี่ยแหละ <laughs> เล่นหยาบคายมากทุกคน อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ ก็เกมแมวนรกอะมันก็แบบถ้าไม่มีแมวมาคูณก็คือไม่คูณอะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน รอเรนจะเล่นให้ดูนะ เล่นให้ดูทุกเกมเลยจ้า ในตาราง Golden Time ไม่มีก็จะเล่นนะ ทุกวันนี้ก็คือ ฝืนมาก ตัวฝืนตัว สู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับตลอด รวมถึงเสียงตอนนี้ด้วยก็คือไม่ไหว ไม่ไหวบอกไหวนะทุกคน ต่อให้เสียงจะแหบจะแห้งแค่ไหนรอเรนก็จะไม่หยุดพูดเพื่อทุกคนนะ <laughs> ซึ่งทุกคนบอกว่าหุบปากไม่ต้องพูด ไม่อยากฟัง ทุกคนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ รอเรน ค่อนข้างที่จะเหงานะช่วงนี้ เหงามาก เหงาที่สุด เหงาไม่ไหวนะ โอ้โห 10ต้องเข้าจังหวะนี้ ทุกคนถ้าเสียงมันสั่นๆน่ะ ก็คือมันสั่นนั่นแหละ รอเรนก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> รอเรนก็เหนื่อยกับเสียงตัวเองเหมือนกัน ไม่ไหวนะแม่นะ ขอน้ำมะนาวด่วนค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน พอเบ็ดลอยปุ๊บฟรีเกมก็ไม่เข้า แล้วก็ไม่ค่อยจะไหลด้วยนะเนี่ย สมองไหลก่อนตอนเนี้ย เพราะว่า สมองเบลอ สมองเบลอ ทำไมต้องสมองเบลอวะทุกคน สมองอ่อง โอ้โห เมื่อกี้ลงไป 4,000 แต่ตอนนี้ขึ้นมา 5,100 แล้ว ก็ยังดีที่ไม่ลงไปหลักร้อยนะทุกคน โอ้โห เนี่ยเห็นปะ ที่มาอย่างเงี้ย เต็มกราฟ เต็มกราฟอะไรอย่างเงี้ย แมวไม่มาให้คูณเลยอะ free game ก็ยังไม่มานะ เราเล่นได้เกือบ10นาทีแล้วไหมเนี่ย ประมาณ100นาทีแล้ว free game ยังไม่มาเลยทุกคน โทรตามให้หน่อยจ้า โอ้โห เนี่ยเห็นปะ ช็อตอย่างเงี้ยแมวไปไหนหมด เนี่ย เจช่อง3 อุ้ย ไม่เอาเจ เอา free game แทนได้เปล่า โอ้โห ไม่เข้าอะไรทั้งนั้น ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว free game มันเข้ายากอะไรขนาดนั้นนะ รอเล่นงงมาก มาดีเชียวนะ ถึงอย่างเงี้ย ตัวอักษรเลข10 เลขเจ อะไรพวกเนี้ย มาเชียว ตัวแพงๆแต่ไม่ค่อยมาหรอกแมว โอ้โห เหนื่อยที่จะพูด แต่ก็จะไม่หยุดพูด เพราะว่าหยุดพูดไม่ได้ พูดจนน้ำไหลไฟดับไปเลยทุกคน บางทีก็ ท้อ แต่ว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือนะทุกคน ลูกท้อเป็นยังไงอะลูกท้อคือลูกเดียวกับลูกพีชหรือเปล่าทุกคน ถ้าไฮโซหน่อยก็เรียกลูกพีชละกัน ไฮโซหน่อย ไฮโซโบแดง ไฮโซโบโตหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนช่วงนี้โควิดมันหายไปแล้วใช่ปะ ทำไมรอเรนไม่เห็นข่าวโควิดเลยเห็นแต่ข่าวคนฆ่ากันก็คือ งงมาก จิตใจทำด้วยอะไร โอ้โห 4,400 ตังเหลือเท่านี้ ฟรีเกมยังไม่มาเลย นี่เบ็ดร้อยนะยังไม่ขยับเลยอะ ลดด้วยตั้งหาก หรือว่าเราจะเลิกดีวะทุกคน ทำไมแมวมันใจร้ายอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว ทุกคน ถ้าเราเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่มีคนได้พบเจอ เรานะ เป็นไลฟ์โค้ชเปล่าหรอกเนื้อเพลงชัดๆ เอ้ยถามจริง ทุกคน เบ็ดร้อยมีปัญหาแล้วแหละ ไม่เป็นไร เรายังคงสู้ชีวิตต่อไป จนนาทีสุดท้าย อุ้ยเข้าแล้ว โอ้โหกว่าจะเข้ารอเรนแทบกระอักเลือด เพราะว่าเจ็บคอไม่ใช่อะไรนะ โอ้โหกว่าจะเข้าฟรีเกม ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอ่อนแรง รอจนเหนื่อยรอจนท้อ รอไม่ไหวจนเธอเข้ามาใกล้ พูดไปเรื่อยนะทุกคน อุ้ยแซลมอนช่องแรกขอร้องโอ้โหไม่เข้าวะ เหลือเชื่อมากเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อหัวจะปวดหัวจะปวดหัวจะพัง แมวไม่มาเลยอะ แต่ไหลอยู่นะทุกคน ทุกคนเจ็บคอมาก ช่วยด้วยจ้ะแม่ ทำไงดีอะเจ็บคอมากเลยอะเราเป็นโควิดหรือเปล่าโควิดโคใจโคโยตี้ไปเลยละกัน ไม่อยากเป็นแล้วโควิดไปเป็นโคโยตี้ดีกว่าทุกคน โควิดเป็นแล้วไม่ได้ตังค์ไปเป็นโคโยตี้อยู่บนหลังกระบะดีกว่า น่าจะได้หลายร้อยอยู่ ไหลเคต่อนะ โควิดโคใจ ต่อไปก็โคกระบือเพราะโดนเธอหลอกมา เศร้าว่ะ สามหมุนสุดท้าย แบบนี้ที่รอคอย แบบดัดลิ้นด้วยนะอะไรเนี้ยแบตจะหมดอีกแล้วเมื่อวานก็แบตจะหมด แบตจะหมดแบตจะหมดอ่ะทุกคน น่าจะเลิกที่ไม้นี้แหละไม่น่าจะไปต่อแล้วเพราะเหนื่อยมาก เพราะว่าตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วกำไร 5,000 ล้อเล่นไปต่ออีกนิดนึงแล้วกัน อุ้ย โอ้โหไม่มีตัวคูณอุ้ยแมว สวัสดีแมว ว้าวอุ้ย อุ้ย สวยไม่เข้า free game ก็ขอให้ขึ้นอุ้ยขึ้นหมื่นแล้วเข้า free game ก็ได้แถมแถม แถมกันหน่อยโอ้โหไม่เข้า โอ้โหทุกคนน่าจะเลิกแล้วแหละ แต่ว่าต้องกราบขอบพระคุณแมวนะคะที่ยังให้โอกาสเราได้ขึ้นหมื่นในสำหรับวันนี้ <laughs> ด่ามันมาเยอะแล้วทุกคนแทบจะหมดลมแล้ว โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้รอเรนน่าจะพอแล้วแหละ โควิดโคใจไม่เป็นละ ไปเป็นโคโยตี้แทนแล้วนะวันนี้ โอเคไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันเกมหน้าดีกว่าวันนี้แมวก็มานะมาแต่ว่ามันเหนื่อยมาค่อนข้างที่จะเหนื่อย มาเอื่อยๆแต่ก็มานะดีกว่าไม่ได้สักบาท โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราเรียนพกทุนมาที่ 3,000 แตกไป 10,000 ได้กำไรประมาณ 7,400 บาทโอเคไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันเกมหน้านะทุกคนวันนี้เราเล่นที่มิกาเกม65นะไปละไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายจ้า